คุณที่โทรมาหลังไมค์ตัวนี้
คุณสุทนสมุทรปราการ
ชื่อคุณสุดทน
วอนดีเจก็อาจจะคุณสุทนหรือเปล่าแบบพระสุทนมโนราอะไรเงี้ยนะคะ
เออ เอออย่างงี้
เดี๋ยวขอทักทาย SMS นิดนึงแล้วก็จากนั้นจะสรุปประเด็นกันแล้วนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
เลิกกับแฟนมา2 วันมาบวชชีเข้าวัด
โอเค
ศาสนาช่วยได้นะ
ช่วยได้นะครับ
คะทำให้เรารู้สึกว่าสามารถปล่อยวางได้อะไรก็ตามที่ปล่อยวางได้ความทุกข์จะน้อยลง
2 วันเอง ก็ให้คิดซะว่า ชาตินี้มันจะไม่ได้เจอไม่ได้คบกันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะครับมีโอกาสชาติหน้าทำบุญร่วมกันก็
อาจจะได้เจอกันอีก
แต่ไม่แน่ปฏิบัติธรรมเสร็จขั้นขอไม่เจอแล้ว
ไม่ อยากเจอใครอีกแล้ว
ไม่อยากเจออาจจะเป็น
หรืออย่างบางคู่อยู่กัน ชาติหน้าอย่าเจอกันอีกเลยนะอะไรเงี้ยนะ
ใช่ เกิดขึ้นตั้งอยู่และจากไปนะ
เข็ด ค่ะคุณวรพลบอกว่าทำใจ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 กี่รอบเนี่ยมันหายากนะพี่เล็กอ๋อทำใจเนี่ยเหรอ
โอ้ ครับ
เซเว่นก็ไม่มีขายเสียเวลามองท้องฟ้ากันสักนิดปล่อยให้จิตลอยล่องฟ้านำพาฝันจินตนาการแสนบรรเจิดเกิดทุกวันจิตสร้างสรรค์จิตสำนึกต้องฝึกเอง
อืม
อยู่ๆจะทำใจมันทำยาก
ยาก
ใช่แล้วค่ะ หย่า2 ครั้งแล้วแต่ก็ยังสร้างครอบครัวใหม่กับคนรักได้ถ้าเราดีพอ
ก็คือเป็นความคือไม่เป็นการปิดโอกาสตัวเอง
ใช่ค่ะ
และคือผมว่ามันเป็นคนคือเป็นเหมือนเขาเวลาเป็นคนที่คือแก้ไขนะ และปรับปรุงตัวตลอดเวลานะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะสวัสดีครับตอนนี้ผมฟัง Network อยู่คนที่คุยสักครู่นี้ชีวิตเขาน่าสนใจสงสารเขานะ
อืมครับครับ
จากคุณตีดอนตูมนะคะคุณอารีเขาบอกว่าชีวิตมีคุณค่ากว่าเพราะความรักเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น
อ่า
คือบางคนผิดหวังจากความรักปุ๊บจะทำลายชีวิตตัวเองไง
ครับ
คุณอารีก็พยายามบอกว่าความรักมันแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตไง
จุดเล็ก
แต่ความเป็นชีวิตมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ๆครับ
คุณต่อเขาบอกว่าพี่เล็กพ่อแม่ผมสบายๆแต่พี่สาวเนี่ยเข้มมากๆ <laughs> มีวิธีแก้ไขหรือเปล่าอ๋อพี่สาวห่วงใช่ไหม
อืมแหมเป็นคนที่น่าภูมิใจนะครับมีคนทนุถนอมนะคุณต่อ
เป็นน้องชายที่พี่รักมากนะคะ
ครับ
ค่ะขอให้กำลังใจคุณพรครับขอให้คิดว่าเขาไม่ใช่คู่ของเราก็พอแล้วตัวเราก็จะมีความสุขจากคุณเบิร์ตสมุทรปราการ
อืม
ข้อความนี้เขาบอกว่าผู้หญิงน่าสงสารกว่าผู้ชายอีกนะทำไมคะผู้ชายเวลามีแฟนหลายคนจะถือว่าเก่ง
อ่า
แต่ถ้าผู้หญิงมีแฟนหลายคนจะโดนประนาม
อืม
จากศูนย์ไอศครีมวอลสะยายโสมสุพรรณบุรีนะคะบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อย่าท้อจากรปภ.สมมาตรนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมทั้ง หลายๆคนนะคะที่ร่วมส่ง L1 L2 กับเรามา
ครับวันนี้ตอบรับกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เออ
น้องพีสระบุรีเขาพิมพ์ L1 เข้ามาบอกว่าชีวิตแต่ละคนก็ต้องมีผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะนะ
ครับ
L1 ก็แสดงว่าครอบครัวนั้นมีความสุขดีนะคะ
อ่าครับ
ส่วนข้อความ อื่นๆก็ยังไงตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
แต่สรุปประเด็นแล้วไม่น่าเชื่อเลยค่ะน้องหน่อง
ว่า
L1 L2 เท่ากันเป๊ะอีกแล้วอะค่ะ
ก็คือสัดส่วนเท่ากัน
ก็คือมีความสุขแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่ากันเลย
คืออาจจะวัดได้อย่างหนึ่งว่าคนเรานี่คือผมว่าหลายคนน่าจะยอมรับได้คือชีวิตครอบครัวเนี่ยมันก็มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปนะครับ
ค่ะ
คนเราจะมีความสุข24ชั่วโมงก็จะใช่
อืม
ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
นะครับมีความทุกข์ตลอด24กันหรือเปล่าก็คงไม่มี
มันก็ต้องมีสลับสับเปลี่ยนกันไปบ้างเหมือนฤดูกาลไงเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนแต่ว่าสรุปแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านไป
ใช่
ความสุขที่บอกว่าโหนี่มีความสุขมากเลยอะแต่วันหนึ่งมันก็ผ่านไปตามกาลเวลา
เป็นช่วงช่วงหนึ่ง
มีความทุกข์มากเลยฉันจะพ้นจากความทุกข์ไหมวันเวลามันก็ผ่านไปอีกสรุปแล้วเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจของเรานั่นเองนะคะบางคนเนี่ยชีวิตก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ
ครับ อืม
เกิดมาก็ไม่รวยนะคะ
อืม
ก็ครอบครัวก็ต้นทุนชีวิตก็น้อยนะแบบสมาชิกในครอบครัวก็ไม่ได้พร้อมหน้าพร้อมตาแต่เขาก็สามารถมีความสุขได้
ต้นทุนไม่มีชีวิต ครับ อ่า คือมีความสุขในแบบที่คุณเป็นแล้วก็คุณทำแล้วมีความสุข นะครับผมว่าเนี้ยมุมนี้น่าจะโอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคงไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วมั้งคือ
อืม
บางคนจะไปแสวงหาขวนขวายอะไรบางทีก็ผ่านไปไม่รู้แต่ว่าลืมความสุขในชีวิตในมุมมองดีๆกับชีวิตนึง
ค่ะ และสรุปแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวไง
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะลำบากลำบนยากเข็ญขนาดไหนแต่ว่าถ้ามีครอบครัวเป็นกองหนุนมันเป็นเหมือนกับเป็นขวัญถุงในใจของเราอยู่เนี่ยต่อให้ลำบากยังไงเราก็สู้กับมันได้
ครับ เช่นกันครับเด็กและเยาวชนก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเกิดว่าครอบครัวนั้นแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งนะครับคอยเป็นแรงกำลังใจสนับสนุนเขานะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วสนับสนุนเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการเรื่องราวของเงินทองนะครับแต่ว่าต้องการเรื่องราวของความเอาใจใส่และการสนับสนุนทางด้านแบบว่าเรื่องราวของการศึกษาเองการเรียนหนังสือการเอาใจใส่นะครับจริงๆแล้วผมว่าเหล่านี้ก็ยังอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงของการสนับสนุนการสนับสนุนที่แท้จริงนั่นคือความสมบูรณ์ของครอบครัว
ค่ะ
คือความรักซึ่งกันและกันนั่นแหละ
ความรัก
คือการอยู่ด้วยกันของพ่อแม่และครอบครัวนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้เด็กเป็นคนดีได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมที่จะรักครอบครัวของเรามากๆและครอบครัวนั้นก็จะรักเรามากๆด้วย
ครับ อืม
โดยเฉพาะ คู่สามีภรรยา
ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันมากๆเพราะว่าวันนี้เท่าที่ฟังหลากหลายเรื่องราวนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ส่วนใหญ่จะมาจากการไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเสียมากกว่าต่างคนก็มีมุมมองของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ความคิดของตัวเองฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้หรือว่าฉันต้องไปนั่งทำตามใจคนอื่น
อืม
ก็มีความสุข
ค่ะ
นะครับ
ก็ขอปิดท้ายกันด้วยเพลงนี้กันแล้วกันนะคะเจ้าชู้ไม่ลง
โอเค ตรงประเด็น
สักครู่หนึ่งน้องดองอยู่ต่อนะคะ
เดี๋ยวเช็คเรตติ้งช่วงหน้าครับ
ค่ะแล้วพรุ่งนี้พี่เล็กกลับมาตอน 10 โมงเช้าค่ะ